แชร์ว่อน ภาพจูนเมียหนุ่มกะลาปรึกษาทนายเตรียมฟ้องมือที่3ทนายชายพัฒน์คดีครอบครัว โพสต์ภาพผ่าน TikTok ซึ่งเป็นภาพที่จูนภรรยาของหนุ่มกะลาเข้ามาปรึกษา พร้อมระบุข้อความว่า รักตัวเองรักลูกให้มากและมากที่สุด move on ค่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมจูน นอกจากนี้ทนายชายพัฒน์คดีครอบครัวยังโพสต์คลิประบุว่าหลักกฎหมายไม่ว่าสามีภริยาจะแยกกันอยู่จริงหรือไม่ก็ตาม ถ้าตราบใดที่ยังไม่จดทะเบียนหย่าขาดจากกัน ก็ยังถือว่าเป็นสามีภริยากันที่ชอบด้วยกฎหมาย ยังมีอำนาจฟ้องหญิงชู้อยู่ดีและต้องดูด้วยว่าเหตุแยกกันเพราะอะไร ถ้าฟังได้ว่าแยกกันอยู่เพราะมือที่สามเข้ามา ประเด็นที่ใครผิด นอกจากนี้ได้โพสต์ข้อความผ่านเพจระบุว่าตามหลักกฎหมายในการจะฟ้องเรียกค่าทดแทนจากหญิงอื่นที่แสดงตนโดยเปิดเผยกับสามีในทำนองชู้สาวตามปพพ.มาตรา 1523 วรรค 2 เรื่องนี้เป็นเรื่องทางแพ่ง ไม่ใช่เรื่องทางอาญาที่ตำรวจจะเข้ามามีอำนาจเกี่ยวข้อง หลังจากโพสต์คลิปและข้อความไปมีชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจจูนจำนวนมาก